ส่งงานครับ Camry ACV 40 นะฮะ เครื่อง 2.4 นะครับ คันนี้ จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ก็ตามภาษาโตโยต้านะครับ เครื่องสมบูรณ์นะฮะ ก็ส่วนผสมหนานะฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ปรับให้ใหม่หมดแล้วนะฮะ จูนให้ครบหมด ปลดหน่วง ปลด torque ปลดทุกอย่างนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซิน สายแก๊ส เวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเหนื่อย เป็นกรดไหลย้อน แล้วท้องมันแข็ง หายใจไม่ทันเลย โอ้สำหรับโตโยต้าผมไม่ค่อยเปิดรอบเลยนะฮะ ค่อนข้างอันตรายนะฮะ <coughs> โอเค มา เดี๋ยวมาดู speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ เอาไป คันนี้ 2.4 ล้อ 18 นิ้วนะฮะ ท่อเดิม มาไวดีแท้ ก็โตโยต้านะฮะ ตั้งแต่ 4,000 รอบขึ้นไปอันเนี้ย หนาแล้วนะฮะ 5,000 รอบขึ้นไปหนาจัดเลยนะฮะ เป็นเรื่องปกติของเขานะครับ พอเวลาจูนแล้วก็จะรู้สึกว่าท้ายจะลึกๆหน่อย เดินยาวๆนะฮะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ ACV 40 นะฮะ เครื่อง 2.4 นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็พีจูนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับชนิดน้ำมัน สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ผมให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service ทั่วไปไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ ก็บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ ACV 40 นะฮะ remap น้ำมัน E20 นะฮะ เห็นพูดเหนื่อยๆแบบนี้ มันเหนื่อยมากเลยฮะ โอเค ก็ขอบคุณครับ